เนี่ย โอ้โหเฮ้ยใจเย็นๆให้พี่เขาใจนิ่งๆก่อนโอ้โหให้นิ่งก่อน
ตักกุ้งกล้ามกรามครับโลละร้อยเอ่อตักละร้อยนะครับ
โอเค อ่าไม่มีขาดทุนพี่ ไม่มีขาดทุน เราเราเราไม่คิดว่าขาดทุน เราคิดว่าคืนกำไรให้ลูกค้าไปเลย
เฮียบีโกดังเฮียบีครับแล้วก็โกดัง
โอ้โห พี่เร็วไป เร็วไป
กล้ามกราม
ไม่ต้องต่อคิวนะได้ต่อคิวยัง ต้องต่อคิวนะครับ ต่อคิวด้านหลัง เราต่อคิวด้านหลังกันนะครับ
เปิดสาขาที่โกดังพี่ญาคนรุมครับแล้วก็เปิด
เสื้อเปียกเสื้อเปียก
นะเสื้อเปียกนะ เสื้อเปียกระวังเสื้อนะ โอ้โหมีคนให้ด้วยอ่ะอ่ะมีคนให้ด้วยเหรอ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่เก่งเว้ยโอ้ยเก่งเว้ยคนนี้ โอ้โห อ่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท ผมอยากให้ได้ทุกคนนะครับ อยากให้ได้ทุกคน อยากให้ได้กันทุกๆคนครับเอาแช่สิบนาทีก็ได้นะ โอ้โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อย่า
ใจเย็นๆใจเย็นก่อนให้ให้พักก่อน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 
อย่าขำอย่าขำเดี๋ยวกุ้งล่วงเดี๋ยวกุ้งล่วง
พักพักก่อนพักก่อนพักก่อนใจเย็นๆโอ้โห
อย่าขำ
ได้นะได้นะต้องมีเกือบสองโลนะ
โอ้โหสองกิโลสองกิโล
สองกิโลนะอันนี้นะ
ถึงโลโลครึ่ง
ร้อยเดียวนะเกือบสองโล
สองกิโล มีคนให้ผมด้วยนะ คนให้ทั่วเลย
อยากได้กุ้งอะตักไม่ได้
คนเยอะๆระวังได้ห้าตัวนะ เขาไม่คนกันนะ คนเยอะได้ห้าตัวนะมันกระจายนะ
มันหลุดออกจากตะกร้าหมดนะครับ
แม่ไม่ถึงแม่เลยค่ะ หาไม่เจอ ไม่เจอเลย
เอาแล้วดิ
วนวนมาทางนี้ครับ วนมาทางนี้ครับ แต่อย่าเอาขึ้นนะ
เอาแล้วดิ
แต่อย่ายกขึ้นนะ
เอาแล้วดิ
อ่า วนได้ อ่า ขึ้นแล้วขึ้นเลย
อ่ะใจเย็นๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห แค่นี้ก็เกินแล้วโอ้โห
โอ้มีไข่ด้วย
อันนี้ก็โลกว่าแล้ว โอ้โห พอแล้วแค่นั้นแหละสองสามวันยังไม่หมดเนี่ยสองสามวันก็กินไม่หมด
อ่า มาทางนี้เลยล้วงมาเยอะ
อ่าสองสามวันก็กินไม่หมดอ่ะ พี่ระวังแว่นตกนะพี่
ๆโอ
ระวังนะโอ๊ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาใจนิ่งๆก่อนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
้
โอ้โห
มาสวยแต่ขึ้นไม่สวย
ไม่ไม่ไม่ขาดทุนไม่ไม่มีขาดทุนเราคืนกำไรให้ลูกค้าครับ
ให้ลูกสาวตักแทนได้ไหมมือชา
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ มามาเรามาเล่นเกม ร่วมสนุกคืนกำไรให้ลูกค้า ชาวตลาดสดพี่ญาคนรุมนะครับ เราคืนกำไรให้ลูกค้าเพื่อตอบแทนลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าในตลาดเพราะค้าแม่ค้าในตลาดเลยจัดกิจกรรม คืนกำไรให้ลูกค้าครับ
มาตักทางนี้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเอื้อมครับ
อ่ามันอยู่ข้างหน้านะครับ มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่
อย่ายกขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจ
อ่าอ่าขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
จัดโอ้แค่นี้ก็สองโลแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโลกว่าแล้ว
โอ้อันนี้ก็เยอะนะ
อันนี้แม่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 ดู
คุ้มยังไงก็คุ้มครับ
แม่ได้เท่าไหร่ แม่ได้เกือบโลครึ่ง
โลครึ่ง
โลครึ่งแม่เกือบสี่ร้อยอะแม่ไม่เอากุ้งด้วยอะเอากุ้งไปด้วยแม่
ร้อยเดียวผู้ชมเนี่ยแค่ร้อย
อ่าเลยเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราจะหมดแล้วนะครับ
ครับก็หมดแล้วละครับ
เราจะหมดแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้พี่พี่แบ่งแบ่งคนข้างหลัง
กุ้งยังอยู่เยอะแยะ
กุ้งยังมีเยอะนะเนี่ย
มั่ง
โอ้โห
กุ้งยังมีเยอะนะครับ กุ้ง
เออ
โอ้โห
โอ้โห
กุ้งมีเยอะโอ้สองโล
ตัวใหญ่ด้วย โอ้ตัวยังใหญ่กว่านี้
สองโลสองโลกันเลย มันดีแต่ผมปาดเหงื่อครับ
นี่เหงื่อออกแล้วครับ ดูเหงื่อสดแล้วครับเฮียบีบอกเหงื่อเหงื่อซิกอะ
อันนี้สองร้อยกิโล
อันนี้ใส่ไปสองร้อยกิโล
กิโลสองร้อยห้าสิบเป็นเงินเท่าไหร่แต่ผมมาคืนกำไรให้ลูกค้า
อ่า
เราคืนกำไรให้ลูกค้าดีกว่า โอ้โห ใจนิ่งมากเลย โอ้โห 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอะใจเย็นๆ โอ้โห
เอ้
โอ้โหโอ้โหรู้เทคนิคด้วย
ยยัง เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เชิญเชิญไม่ให้จับ
ย
ไม่ให้จับ ไม่ให้จับ ให้กฎกติกาใช้มือเดียวไม่ให้จับ
กติกาเราใช้มือเดียวนะครับ ใช้มือเดียว
อ่า เราเราคืนกำไรให้ลูกค้าครับ
คนใส่ถุงนะครับ
วนวนได้เลยครับ มาได้เลย
โอ้
อ่าใจเย็นๆ ยกเย้ยยกเย้ย
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
โอ้โลกว่า
ไม่น้อย
ไม่น้อยแล้วครับ
แล้วโลกว่าแล้วห้ามจับห้ามจับ
นะ
ให้นิ่งๆก่อน ให้นิ่งๆก่อน ให้นิ่งๆก่อน
หล่นหมดแล้ว
โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้วครับ
อุ้ย
แค่นี้ก็เยอะแล้วครับอะ
ได้แค่นี้เอง
อันนี้ไงครับ
หวานลงมาไม่มีอะไรเลย
โอ้ยังเหลืออีกเยอะครับ
จะไปทำไมล่ะมึงจะไปไหน
อะวนครับวนมาครับ
โอ้โห
วนให้รอบเลยครับ
โอ้โห
ไม่มีหรอก
อืมขนาดไม่มีนะเนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับนี่นะครับที่บอกไม่มี
เออ ขนาดไม่มีนะเนี่ย
ผมใส่ให้ไป 200กิโล
โอ้โห
ห้าหมื่นบาท
โอ
โอ้โห
้
สามโลสอง
โอ้โห ไหนขอหน่อยบอกไม่มี นี่ดูสองกิโล
สองโล
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่า
โอ้โห
ครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นเปิด
อ่าโปรโมชั่นนะเปิด
ร้านใหม่
เปิดโซนด้านหลังใหม่ครับเฮียบีฉลองเปิดโซนด้านหลังใหม่ เราเปิดโซนเต็นท์ใหม่ด้านหลังครับ จัดกิจกรรมคืนกำไรให้ลูกค้า กุ้งก้ามกรามกิโลละ
โอ
200 ก้ว่า
โอ
เราขายตักละ 100 เราให้เลย
้ย
100 บาท
ถ้าเราไปซื้อโลเท่าไหร่
พี่ต้องมีเกือบ300 200 กว่า ใช่ครับพ่อค้าปากเหลืออยู่เนี่ย ครับเราเอาโล 200 กว่ามาตักให้นะครับ โอ้พี่ใจเย็นมากเลยคนนี้
หากุ้งอยู่
หากุ้งเลยเหรอโอ้เมื่อกี้เขาได้สองโลเลยนะ
ทำไมมันขึ้นมาแก้ชามอ่ะ
อ่ะไม่รู้พี่แล้วแต่เทคนิคโอ้ยขึ้นเลย ขึ้นเลย
คุ้มครับแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
คุ้มแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วแค่นี้
โอ้ยมีติดมาด้วย
คุ้มร้อยเดียวก็คุ้ม
โอ้
อ่าขอบคุณครับ
ย
ยังไงก็คุ้ม
นะจริงไหมครับ ยังไงก็คุ้มไหม
ครับ
โอ้นี่ยังไงก็คุ้ม
คุ้ม
ครึ่งโลยังคุ้มเลย
โอ้
ครึ่งโลยังคุ้มเลยเป็นไงนี่เป็นไง
ขอบคุณครับ
ไม่มีคำว่าขาดทุน แต่คนที่ขาดทุนคือเฮียวีครับ
ไม่เป็นไรครับคำว่าขาดทุนเราไม่ให้มี เราคิดว่าเราดีใจดีกว่า เราคืนกำไรให้ลูกค้า เพราะลูกค้าอุดหนุนสินค้าในตลาดพี่ญาคนรุม เราก็ดีใจแล้ว
นี่ตักมีทุกเสาเลยเหรอครับ
เดี๋ยวขอขอดูกิจจัดให้ครับ ว่าจัดทุกวันไหน
พี่บีจากร้านอะไรนะ
จากบริษัทเทพประธาน 2015 เราผลิตเกี่ยวกับกลุ่มหมูกระทะชาบู และสินค้าสะดวกทาน และมีเป็นสินค้ากลุ่มญี่ปุ่นนำเข้าอ่ามีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดกิจกรรมคืนกำไรให้ลูกค้า เราตอบแทนลูกค้าดีกว่าที่ลูกค้ามาอุดหนุนตลาดพี่ญาคนรุมนะผมดีใจตรงที่ว่าได้คืนกำไรให้ลูกค้าครับ เราคิดว่าเราร่วมกิจกรรมกัน ครับ ขอบคุณครับ พี่เสื้อเปียกแล้วถกขึ้นอีกหน่อย เร็ว เปียกแล้ว พี่เขารอข้างหลังรออยู่พี่เอา
เออมันไม่ไปไป
อ่ะยิ่งช้าตักเลยขึ้นเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอ้ ย
ไม่เกี่ยว ยิ่งยิ่งยิ่ง